นี่พี่น้องครับบรรเลงเพลงอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ฟังเสียงดังก๊อกก๊อกนี่แสดงว่า ลาบด้วยนี่
ลาบ <laughs> บ่ลาบปานใดก็ลาบอันนึงน่ะ
อ่า แต่แซ่บแท้
ลาบปลาดุก กินเช้า กินเที่ยง
<laughs> คนละเมืองพักเนี่ยพี่น้อง
สะออนผักนี่ล่ะจะว่าจะกินลาบ
สะเดา ชีหอม ถั่ว ผักกั้นจอง
ไปเก็บผักกาดสวยข่อยมากินนำเด้อเฒ่า
หัวหอมอีกพี่น้อง อันนี้หอมอันนี้มัน ข่า ข่าหั่นพี่น้อง นี่พี่น้องครับอันนี้คือแปลงผักกาดหีนหรือว่าผักกาดไส้ ยายแดงแล้วปลูกไว้ถ้ากินกับลาบกับป่นพี่น้องครับ โอ้ยงามครับ อ่อนด้วยเลยนี่ลกเอาลกเอานี่ โอเคครับ เตรียมการเอาไปคั่วต่อพี่น้องครับใส่น้ำปลาร้าแม่ครัวของร้อนของเรา
ครัวหัวร้อนป่าจ้า
เอาเขาไปคั่วรสปรุงสักก่อนที
เออเฮ็ดจั่งใดก็ได้เบิด
จ้าจ้า
โอ้ยมันก็สิลวกด้ามกระทะข่อย
อากาศเย็นแห้งครับพี่น้องครับ บ้านพี่สกลตอนนี้มันหนาวแล้ว
อืม
อยู่ไสก็หนาวคือกันนั่นดาวสันเพิ่นว่า ยโสธรก็หนาวครับไม่ใช่หนาวแต่ที่สกล
คือรู้ เย็นนะก่อนปรุง
ตามด้วย
เอาข่าลงก่อนพี่น้องซ่ามันห่อนอยู่นี่ นี่นี่นี่ ข่าหั่นฝอยลงก่อน เนาะเฒ่า
จ้าเผ็ดเลยมันหนาวเถอะ
<laughs>
แก้หนาวสักบาทนะ
นี่
อืม
ชูรสก่อนเพราะว่ามันใส่ใส่คุดชูรสว่าหั่นใส่ตั้งแต่เครื่องปรุงนะ เฒ่า
ปาด โอ้ย
ก็แซ่บบ่
กระแสบตัน
มันคือลาบเป็ดแท้เบิ่งจั่งใดจั่งหนึ่ง
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ
จัดจานท่านประธานพ่อเนาะเฒ่า
จ้า พอแล้วข่อยข่อยพอกินแล้วมื้อนี้เจ้ากินรส
หือ
ข่อยบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่
ปลาโถ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดผักกระไดพี่น้องครับ นำลงไปยายแดงบาดนี้
โอ้ยมื้อนี้ยายแดงได้กินก่อนท่านประธานมาคักแท้เนาะพี่น้อง ผักเจ้าของปลูกเอง แซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้องแม่เพิ่นน่ะสารพัดผัก พิษตะว่าแขวเจ้าของมันเฒ่านี่ล่ะมันหยำยาก
ผักเจ้าของปลูกเด้อเฒ่านำเนี่ยอ่อนดีแท้ ผักกาดซอยนี่ครับ กินกับลาบนี่
ฝีมือยายแดง
เนี่ยกินกับลาบกับป่นนี่โอ้ยว่าโพดแล้วผักกาดซอยนี่
งามมาเป็นเจ้าของ
แม่นอ่อนๆถูกต้องครับ ถูกต้อง
อืมคักคักคัก ลาบปลาดุกซีบตัวพี่น้อง
จ้า
อืม ก็ไม่แซ่บเนี่ย อืม อากาศหนาวเย็นแห้งพี่น้อง
เขาบอกถั่วม่วงก็มีติเฒ่า
อืม
เป็นถั่วปีบ่
ตัวค่ะตัวอะไรค่ะ
ติ เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค